ไปไปลูกยีไถยโฮไปนลูกสงไปไปไปนลูกส่งก่อนมื้อนี้ร้านน้อยจะไปนอนน้ำเด้อมื้อนี้เด้อใไปไปไปนลูกสงไปไปเปลูกส่งก่อนอ่าเดี๋ยวไปน้ำลุงแหละพี่น้องเออติดตาไปเด้อเดี๋ยวไปยืมสิพาอานามินตาไปนอนน้ำมื้อนี้อ่ะ เล่าละบอเล่าละบอนุ่งเสื้อก่อนไอพี่น้องพาละน้อยไปลิ้นนำมือยาไปนอนนำเถอะว่าว่าสิไปเมื่อกี้เราฝนตกอ่าเนี่ยไปบอไปบอฮะไปบอไปแค่เนี่ยเท่านุ่งเครื่องฮะก่อนไอไปบอไอหน่ะน่ะไอเดี๋ยวไป เรียบร้อยแล้วงามบอสบายดีลูกสบายดีเด้สบายดีกับปัญญาแร็วเลยวะสบายดีก้อนบอเฮ็ดนี่นะเอาไว้สบายดีก้อนสบายดีอ่าสบายดีเด้อไผบอปัญญาไปลูกลูก เจ้าก็มาแล้วอ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายเบิดสุผู้ทุกคนอ่ามื้นี้มินตาสิไปนอนนําลุงยูไปนอนนําปลาสอนเนาะอ่าไปไปเอาเครื่องไปสายเครื่องอยู่ซะไปเยมเครื่องไปเยมเครื่องลุกขึ้นลุกขึ้น่เบิ่งรถเฮาขีรถไปไรถนะไปไปเด้อไปเด้อตกบ่ คนตกนะอันนี้ครอบครัวค่องค่อยมีพ่อมีแม่มีพ่อมีแม่มอ,มแมอันนี้พ่อและนั้นแม่ค่องค่อยและนนี้ล้านค่องค่อย ไปไปบ่เอามาลุงก่อนมาเปลือนนะนะยกขึ้นยกขึ้นอืมมาอ่ามินตาสิพี่น้องน้ำมือนี้นะไปพี่น้องเดี๋ยวจากน้อยพ่นเศร้าพ่นเศร้าหลือกะสีอ๋อขี่รถขี่รถซ้ำรอไปเนี่ยพ่นตกเห็นบอ Đi cướp con bay Đi cướp con bay cướp con Phun Nè, đào bếp cướp nè Đi cướp đưa, cướp là mọi lốt đưa đây là bò Xe cướp là bò Xe cướp nè Ở sau, ở sau Xe cướp vậy, xe cướp vậy Đấy, xe cướp bộ thước bường nè Bộ đi bay lệ, Ồ Ồ Phải vậy nha níp mưa lại Nà, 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 nà Phải Đi Ở vậy, ở vậy, bỏ lít Sao, Phải Đó, cái bầu này Chập gì đi, đi, chập gì đi, đi Tăng vầy hát con Ừ Tăng vầy con Phải Phân tục sau là đi Vâng rồi Ta đen vịt Phát luôn chị bay là đấy Cót khó Đó với nha Phải Nhát ô nè Cướp đi bye, bye. Cướp, đúng, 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 đúng. Cướp đi Nha Nói luôn ủng à, chị bay thêm nha à, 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 bye. bye bye bye, bye. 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 Oh. tốt tốt tốt, tốt. Oh. Ah.

Ôi bía Bía Lốt hầm bía Nó nó phá mà xếp ăn ăn hết luôn này Vậy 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 hả phá mà xếp ăn lốt con Bay luôn đấy Phá xếp bỏ lốt con Mình ná này nè Kếp có sai xong bố nhìn bố nè, bố xếp Điều เดี๋ยวพี <c oughs> wow. ่น้องเด้อเจอกันเดี๋เหมือนนี่ยเท้าว่าปุไปแล้วนี่ยเท้าว่าปุไปแล้วไปดินอนน้ำเท้าเอานอนเท้าเอาไปดินอนบ่นอนเท้าบ่เอาแกงหัวเรื้งเบ่ดูกระหายเด้อนะเด้อเอ็นตันห้องงอกไปจับดีจับดีเด้อจับนี้จับนี้นอนน้ำส้นเด้อ

ไปไปยะเพี่นับไปพูนจับดีเออนั่งเลยลูกบ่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 นั่งแหละเสื้อเปลือยเลยจับลุงมิจับมาจับดีดีจับดีดีไปเลยเด็บเปดเนี่ยเอาอย่างนี้ไปบายเข้าอยู่บายอือเราจะเศร้าได้เด้อันี้ขึ้นหอดเท้าขึ้นหอดยืนดีๆยืนดีๆยืนพี่นับไปพ่น มันั่งลำลุงก็ได้แหนมีมาไหนมีมาล่ะอ๋อมายกน้องยังเกาะนั่นก็ลมเลยคุณน่ะคุณน่ะอ๋อใครเพื่อนน่ะลงลงลงชิบไปยังเกาะนั่นก็ลมเลยไปเพยังเขาไปเฮือนฮักหาจช่อเนาะเนาะหาจช่อเนาะ ออไปน้องลองปอสามสี่กิโลเมตรเอ,อ้ย <laughs> ห้าส้ะะนพูดแล้วร้านน้อยไปนอนนำ้ำอ่อาซออ้นห้าปอแล้วอ่ดช่อแล้ว ลีนนะปลลีนอะหดบมเห็นไหมมาเห็นไหมเนไหนเะไปอ่าเหนก่อนเห็มาแล้ววอซีเงี้ยแล้วนะนอนเห็นล้อพี่น้องชอ ไวก่อนจอดไปนี้คนตบหําอืมไปเนาะเข้าไปในหันไปด่คนชีำหัม่มนนึงดึงเข้ามาไป

hả nhá lô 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 nè mình chỉ không hiếng được nè lô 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 đi phi đưa mà đưa dàn ui ui dàn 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 hả hì ra nè ไปช้อนไปจัน hmm. น uh ัเข้าไปนอนเ็กน้อยนะเยอะปั่นันนัเข้าไปนอนเออเอินปันป้าช้อนเอินช้อนก่อนเออเออลุงอยู่เดะลุงเออเออเอเท้าเอินเท้าเดะเอ้าเอินแม็กเดะแม็กเอินนี่เละ

ใช้มือใต้ฉใช้งามงามมีตันดิฉันงามตุนต้นตุ้นตุ้นนี่ตุ้นตุ้นเนี่ยตุ้นตุ้นนี่เนาะนสบายดีมันอยู่อับนำแล้วเราจะน้อยกระชิพามินตาเขาไปนอนแหละเนาะเขาจะบอกว่าท่านเอาเด็กๆมานอนนำเราจะมีรูปวนะันน่ะอันนี้เป็นล้านอ้าว

nó nhai mà sao mà ăn nó phải nằm Ơi ừ. ừ. luôn mình nói còn đớp như đâu Pai, Pai Ở cái phao mình đây Pai, ừ, ở đây này Bây nó. à. giờ đây nè 我妈把你那个。

มาไปยิ้มมินกันเด้ออ่ะไดมมินน้ำมันไป่อ้าวเข้านอนเข้านอนเอาขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิหาน้องมินนอนก่อนอ่ามังเอืเอ่อนตื่นเ้าแล้วสิดทายฮะเบิ่งนเติมชิดไฮบ่น้องม,ออออมินสิดไฮบอ มขึ้นมาไว้เอากระป๋งขึ <eat S 3> ้นไปซะไปพี่นอนลงพี่นอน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 นลุงไไปมาอ้าบายบายนี่บายบายี่นั่นไปแม่เอานอนปะลมอนไป มอดไฟไบบก่อนเด้อวันนี้เด้อไมมาทำมาหน้าในพวกนี้บ้งเออนี่ดูนี่นนลงนางลงนางลงเียไปเจี๊ยบหน้าบุกนี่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 โอ้โหฮมันเด้อมันเดเฮ้มันก่อนฮอแก้มก่อนนี่ใส่ส่

Lặt ta lều Lặt ta hầu hùng đất Lặt ta hầu hùng đất Lặt ta hầu hùng đất ta hầu hùng đất Mindy lập mì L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 ập eh, mì Lập mì Lập <laughs> <laughs> mì <laughs> Lập mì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  Lập